สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming นะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ท่านผู้ชมถ้าดูคลิปนี้ก็จะรู้ว่าผม cast Metal Gear ภาค The Phantom Pain เนี่ยมาถึงตอนที่ 10 กว่าๆแล้วนะครับโดยต่อจากนี้ภารกิจของ Big Boss จะเปลี่ยนจากอัฟกานิสถานไปสู่แอฟริกา ผมเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาที่ทำภารกิจแอฟริกาที่อัฟกานิสถานนะครับมีประเด็นที่เราต้องมาเก็บเนื้อเรื่องมากมายมาทบทวนนะครับแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็จะได้ทบทวนแล้วก็เข้าใจ การ ดำเนินการ cast ในตอนต่อไปในแอฟริกาเนี่ยก็จะได้ถูกต้องแล้วก็ต่อเนื่องแล้วก็เข้าถึงเนื้อเรื่องอย่างแท้จริงนะครับในส่วนของท่านผู้ชมเองเนี่ยก็จะได้รับรู้เนื้อเรื่องแล้วก็เข้าใจว่าที่ผ่านมา Snake ทำอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้าง Mother Base Diamond Dog ตัวละครทุกตัวละครเป็นยังไงบ้างรวมถึงมันจะต่อเนื่องไปถึงตอนต่อไปใน The Phantom Pain ที่ผมกำลังจะ cast ต่อไปด้วยนะครับไม่ว่าท่านผู้ชมจะดูการ cast ของผมหรือใครก็แล้วแต่หรือจะเล่นเองก็ตามนะครับผมเชื่อว่าคลิปนี้มันจะมีประโยชน์มาก ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเล่นเองนะครับดูคลิปนี้เนี่ยมันจะมีข้อมูลที่ทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีอรรถรสในการเล่นนะครับโดยคิดว่ามันไม่น่าจะ spoil ตัวผู้เล่นเองนะถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมเล่นมาถึงตอนที่10กว่าๆ10ต้นๆแล้วมาดูคลิปผมเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะไม่มีการ spoil ในตอนต่อๆไปเพราะตัวผมเองก็ยังไม่ได้เล่นตอนที่10กว่าๆหลังๆที่แอฟริกาลงไปเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เล่นนะครับดังนั้นข้อมูลที่ผมพูดมาเป็นข้อมูลที่ เริ่มต้นนะครับเป็นข้อมูลที่มาจากการเริ่มต้นเกมไปจนถึงข้อมูลตอนที่10ต้นๆนะครับข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับมาจากเทปบันทึกที่เราสามารถเปิดฟังได้บนเฮลิคอปเตอร์นะครับเทปเหล่านี้จะค่อยๆปลดล็อกตามเนื้อเรื่อง แล้วก็ถ้าเล่นมาถึงประมาณภารกิจที่13เนี่ยจะมีราวๆ 30-40 เทปด้วยกัน แน่นอนว่าการแปลเทปทั้ง 30-40 เทปเนี่ยครับผมก็คิดอยู่ว่าจะนำเสนอให้ท่านผู้ชม ยังไงดีเอ๊ะจะเป็นการ เปิดเทปแล้วก็ให้ผมใส่ซับไตเติลไปไหมผมว่ามันเยอะขนาดเนี้ยโหให้ท่านผู้ชมมานั่งอ่านแบบ โหตาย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 ไม่ไหวอะแล้วก็มันอาจจะทำให้ไม่ค่อยเข้าใจอ่านไม่ทันบ้างอะไรบ้างนะครับก็เลย ผมคิดว่าผมแปลแล้วผมก็มานั่งเรียบเรียงแล้วก็มาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังจะดีกว่านะครับมันจะเป็นการสรุปด้วยนะครับ แน่นอนว่าไอ้ 30-40 เทปเนี่ยครับผมอาจจะแปลได้ไม่ได้ 100% แต่ผมก็จะพยายามดีที่สุด แล้วแน่นอนว่าไอ้ 30-40 เทปนี้มันก็จะแปลออกมา เป็นข้อมูลที่มหาศาล ข้อมูลที่มหาศาลนี้นะครับมันเหมาะที่สำหรับ ฟัง แบบยังไงอะแบบตั้งมีสมาธิอะดังนั้นเนี่ยผมจะใส่แค่เสียงและเป็นภาพนิ่งเท่านั้นจะไม่ได้มีการสลับภาพไปมาจะไม่มีการทำเป็นวิดีโอ อะไรต่างๆคือจะมีแค่เสียงแล้วก็เป็นภาพนิ่งเพื่อภาพเดียวเท่านั้นคิดว่าคงจะเป็นภาพเดียวเท่านั้นเพื่อให้ท่านผู้ชมตั้งมีสมาธิกับสิ่งที่ผมกำลังเล่าอยู่นี้นะครับ แล้วก็ คาดว่าคงจะได้แบ่งเป็นหลายๆคลิปละเพราะว่าคลิปเดียวคงอาจจะจุไม่หมดข้อมูลมันเยอะมาก ตอนแรกนะครับผมนึกว่าข้อมูลมันน้อยแล้วก็อาจจะมีหลายๆอันไม่สำคัญอะไรเงี้ยแต่เท่าที่ผมนั่งทบทวนนั่งแปลมาอันนี้ยังไม่หมดเลยนะครับ แต่ก็ ผมพบว่ามันสำคัญทุกๆข้อมูลเลยทุกๆเทปเลยก็เลยคิดว่าน่าจะแปลให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Metal Gear หรือว่าคนที่อยากรู้ข้อมูลลึกๆรับรองว่าถูกใจแน่นอนคนที่ต้องการเก็บรายละเอียดของเนื้อเรื่องรับรองถูกใจแน่นอนแต่ท่านผู้ชมที่ต้องการแค่ความสนุกแบบ ง่ายๆนะครับไม่ปวดสมองเนี่ยผมขอให้ ข้ามคลิปนี้ไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมี พูดถึง ภาคอื่นๆบ้างพูดถึงอดีตบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าท่านผู้ชมไม่เข้าใจ 100% ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ท่านผู้ชมที่ติดตามการอธิบายของผมมาตั้งแต่ภาคในอดีตตั้งแต่นู่นน่ะ Snake Eater มาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะพอจะตามทันนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับพล่ามซะนานเลยนะครับ เริ่มนะครับ เทปบันทึกของ Ocelot เริ่มที่ Ocelot ดีกว่านะครับในเกมเนี่ยเขาจะเขียนว่า Ocelot Briefing แบ่งเป็น 1 2 3 4 อะไรเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะ เรียบเรียงแล้วก็สรุป เล่าให้ท่านผู้ชมฟังดังนี้นะครับ Ocelot Briefing เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ Ocelot คุยกับ Big Boss ในช่วงต้นเกมในช่วงที่ Big Boss ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็อยู่บนเรือ นะครับเรือล่าปลาวาฬที่กำลังเดินทางไปอัฟกานิสถานซึ่งใช้เวลาหลายวันเนี่ย ก็ Snake กับ Ocelot เนี่ยก็ได้มีการอธิบายมีการพูดถึงเรื่องราวที่มาที่ไปต่าง ต่างคนต่างเรียนรู้นะครับว่า 9 ปีที่ Snake โคม่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทั้งหมดมีประมาณ 11 เทปนะครับสรุปได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ตอนแรกนะครับ Ocelot พูดถึงเมือง เดคิเลียนะครับซึ่งเป็นเมืองหนึ่งในประเทศไซปรัสครับ Ocelot พูดว่า รู้ไหมทำไม Snake ถึงต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลที่ประเทศ เดคิเลียนะครับเหตุผลที่1ครับ ประเทศไซปรัสเนี่ยครับเป็นประเทศอยู่ในการปกครองของอังกฤษนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอังกฤษและอเมริกาเนี่ยเป็นพันธมิตรกันครับผมพวกไซเฟอร์นะครับเป็นหน่วยงานที่ อยู่ในอเมริกาถูกไหม เป็นหน่วยงานของ CIA และ CIA ก็เป็นหน่วยงานของอเมริกาถูกไหมครับ ก็ไซเฟอร์เนี่ยก็คงไม่นึกว่าสเนกเนี่ยครับจะรักษาตัวอยู่ในเขตอำนาจของพวกมันเองคือในกลุ่มพันธมิตรอังกฤษอเมริกาคือมันอยู่ใกล้ตัวกันไปนะครับเหมือนกับที่พวกเราชอบพูดกันว่าบางครั้งเนี่ยที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด ออสลอตก็เปรียบเปยนะครับว่า เหมือนกับจุดซ่อนตัวของปลาวาฬที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือต้องไปอยู่ใต้ท้องของมันเอง นี่คือ สาเหตุที่ทำไมสเนกได้ถูกพาไปรักษาตัวอยู่ในประเทศไซปรัสเมืองเดคีเลียนั่นเองนะครับส่วนเหตุผลที่2นะครับสเนกถามว่าเอ้า ถ้าไซปรัสเป็นเขตการปกครองของอังกฤษเนี่ยทำไมหมอถึงพูดภาษาอังกฤษแบบไม่ชัดเป็นสำเนียงออกทางกรีซนะครับออสลอตอธิบายว่าไซปรัสเนี่ยมีความขัดแย้งภายในประเทศของชาวไซปรัสเชื้อสายตุรกีนะครับ ในตอนเหนือของประเทศไซปรัสแล้วก็ชาวไซปรัสเชื้อสายกรีซในตอนใต้ของ ไม่ใช่ตอนเหนือของประเทศไซปรัส ชาวไซปรัสเชื้อสายตุรกีในตอนเหนือของเมืองเดคีเลียเอาใหม่นะครับและชาวไซปรัสเชื้อสายกรีซในตอนใต้ของเมืองเดคีเลียคือมีความขัดแย้งกันอยู่ในเมืองนี้ นะครับและในเมืองนั้นมีชาวไซปรัสเชื้อสายกรีซเยอะมากดังนั้นหมอก็เลยเป็นชาวกรีซที่พูดภาษาอังกฤษก็คือติดสำเนียงกรีซนั่นเองนะครับหมอที่สเนกเจอเป็นหมอในพื้นที่ที่ออสลอตจ้างมาต่างหากนะครับเพราะออสลอตคิดว่าจ้างคนในพื้นที่น่าจะเชื่อใจได้มากกว่า เมืองเดคีเลียนะครับอยู่ตรงกลางระหว่างความขัดแย้งตรงนี้พอดีเลยนะครับและความขัดแย้งเนี้ยก็มี UN สหประชาชาติเข้ามายุ่งด้วยจึงเป็นจุดหรือเมืองที่สามารถจับตาดูใครก็ตามที่แปลกปลอมเข้ามาได้อย่างง่ายนี่คือเหตุผลที่2คือถ้ามีใครเข้ามาแทรกแซงเข้ามาสืบเรื่องสเนกเข้ามาในประเทศ ไซปรัสเมืองเดคีเลียเนี่ยก็สามารถที่จะรู้ ล่วงหน้าได้ง่ายนี่คือเหตุผลที่2นะครับ ออสลอตบอกว่าคนไซปรัสเนี่ยครับเดิมทีมี2เชื้อชาติอาศัยร่วมกันอย่างสันติก็คือคน ชาวเชื้อตุรกีกับเชื้อ อีกเชื้อนึงอะไรนะ ตุรกีกับกรีซ ตอนแรกเขาก็อยู่อย่างสันติครับแต่ว่าต่อมาพอเริ่มมีคนอังกฤษ เริ่มมีทหารอังกฤษเริ่มมีทหารอเมริกาเข้ามายุ่งเนี่ยมันก็เริ่มที่จะขัดแย้งกัน คือเป็นการเมืองภายในนะอันนี้ผมก็ไม่รู้รายละเอียด ต่อจากนั้นนะครับออสลอตก็เล่าถึงการเดินทาง จาก ไซปรัสใช่ไหมหนีจากโรงพยาบาลเสร็จก็ไปที่อัฟกานิสถานระหว่างทางต้องเดินทางหลายวันโดยผ่านทางเรือนะครับโดยผ่านทางเรือเนี่ย พาหนะที่ใช้คือเรือล่าปลาวาฬในการเดินทางไปถึงชายแดนอัฟกานิสถานนะครับ อันตอนแรกอ่ะใช้เรือล่าปลาวาฬเดินทางไปนะครับพอไปถึงชายแดนอัฟกานิสถานปากีสถานเนี่ยตอนนั้นก็ต้องใช้ภาคพื้นโดยไม่ได้ไปตามพื้นถนนใช้รถไม่ใช่นะครับเป็นการใช้ม้า นั่งขี่ลัดเลาะไปตามภูเขาสาเหตุที่ต้องใช้ม้าก็เพราะว่าเลี่ยงทหารโซเวียตที่ดักคุมถนนแทบทุกสายในอัฟกานิสถานนั่นเองนะครับ ข้อมูลเทปต่อไปนะครับคือข้อมูล9ปีที่สเนคโคม่า ก็มาดูกันซิว่าตอนเนี้ย การเมืองทั้งโลกเนี่ยมีทิศทางไปมาอย่างไรบ้างนะครับเริ่มจากที่ต้นเทปเนี่ยมีวิทยุรายงานว่าอเมริกาไม่รับรองความปลอดภัยของนักกีฬาโซเวียตในการแข่งขันโอลิมปิกที่อเมริกาเป็นเจ้าภาพ ด้วยเหตุผลนี้เองนะครับที่อเมริกาไม่รับรองความปลอดภัยของนักกีฬาโซเวียตเนี่ยโซเวียตก็เลยไม่ประกาศไม่เข้าร่วมการแข่งขัน โอลิมปิกที่อเมริกาเป็นเจ้าภาพครับ แต่เหตุการณ์เนี้ย คือมันไม่ใช่เป็นครั้งแรกนะครับ ก่อนหน้านี้โซเวียตได้เป็นเจ้าภาพโอลิมปิกที่กรุงมอสโกเหมือนกันแต่ว่าอเมริกาแล้วก็50ประเทศทั่วโลกเนี่ยก็ต่างที่จะปฏิเสธเข้าไปร่วมโอลิมปิกเพื่อเป็นการประท้วงที่โซเวียตบุกอัฟกานิสถานครับผม พอต่อมาอเมริกาเป็นเจ้าภาพบ้างก็อเมริกาก็คือเหมือนกับแบบพูดอ้อมๆว่าไม่ต้อนรับโซเวียตนะก็บอกว่าถ้าโซเวียตส่งนักกีฬามาก็ไม่รับรองความปลอดภัยนะประมาณนี้ครับเป็นการบอยคอตเป็นการคว่ำบาตรที่โซเวียตบุกอัฟกานิสถาน นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ ที่แสดงให้เห็นว่าเริ่มมีความขัดแย้งนะครับสเน็กก็บอกว่านี่ถือว่าเป็นสงครามเย็นครั้งที่2ใช่ไหมก็คือใช่ นะครับสงครามเย็นเนี่ยมันหมายความว่าเป็นสงครามที่ไม่ได้รบกันซึ่งหน้านะครับเป็นการรบใต้ดินเป็นการรบจิตวิทยาเป็นการรบด้วยสายลับ เป็นการรบด้วยข่าวกรองอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสงครามเย็นนะครับ นอกจากนี้หลายประเทศทั่วโลกก็ยังมีสงครามภายในนะครับเช่นที่ในเลบานอนอิหร่านอิรักอียิปต์นะครับอย่างประเทศอียิปต์เนี่ยปกติเนี่ยก็เคยสงบสุขมาตลอด ก็มาเริ่มสั่นคลอนตอนที่ประธานาธิบดีของอียิปต์ถูกลอบสังหารโดยสาเหตุก็คือมีการหักหลังจากบุคคลภายในเองนะครับ ไปดูที่ประเทศเลบานอนนะครับสถานทูตอเมริกาก็ถูกกลุ่มมุสลิมชาวอิหร่านเนี่ยใช้ระเบิดพลีชีพนะครับ ทำให้เหตุระเบิดครั้งนั้นมีทหารหลายชาติเสียชีวิตร่วม300นายนะครับอเมริกายังไม่ฟันธงว่าเป็นการก่อการร้ายหรือว่าอะไรนะครับแต่ก็ได้ถอนกำลังออกมาจากเลบานอนเพราะว่ากลัวว่าทหารของ พวกเขาจะเสียชีวิตไปมากกว่านี้นะครับ โดย ความขัดแย้งต่างๆในหลายประเทศเนี่ยเองนะครับเลยเป็นโอกาสทองของพวก private force private force เป็นคำใหม่ที่ผมจะอธิบายนะครับ private force เนี่ยเป็นคำที่สำคัญมากๆเลย Snake ถามออสลอตว่าเอ้าแล้วไอ้ private force เนี่ยมันคืออะไรนะครับ private force ตัวย่อ PF เนี่ย ออสลอตอธิบายว่าเป็นกองกำลังทหารรับจ้างอิสระเหมือนกับที่สเนคเคยทำมาแหละครับแต่ว่า ย่อมๆมีหลายกลุ่มเล็กๆกระจายไปหมดเต็มไปหมดนะครับคล้ายๆกับของสเนคนั่นแหละ IPF เนี่ย ทุกๆกลุ่มเนี่ยได้ไอเดียมาจากกองกำลังของสเนคหลังที่ Mother Base ล่มสลายไปเนี่ยครับก็มี PF เกิดขึ้นมากมาย กองกำลังของ Diamond Dog ของมิลเลอร์ก็เป็นหนึ่งใน PF นั่นเองนะครับ ประเด็นต่อไปก็คือออสลอตพูดถึง เหตุการณ์ที่ Mother Base โดนถล่มเมื่อ 9 ปีก่อน ออสลอตบอกว่ามิลเลอร์เล่าให้ออสลอตฟังนะครับ คือก่อนที่จะไปช่วยสเนคเนี่ยมิลเลอร์กับออสลอตได้มาเจอกันแล้วนะครับ มิลเลอร์เล่าให้ออสลอตฟังว่าออสลอต รู้ว่าสเนคเนี่ยจำมิลเลอร์ได้นะครับแต่ว่าสเนคเนี่ย อาจจะยังลังเลว่าที่จำมิลเลอร์ได้เนี่ย ความทรงจำของมิลเลอร์เนี่ยอันไหนคือความจริงอันไหนคือเป็นภาพหลอนเป็นสิ่งที่สเนคคิดขึ้นมาเองเพราะว่าสเนคเนี่ย อาจจะมีความจำที่ มีภาพหลอนนะครับเพราะว่าเกิดจากการโคม่าเขาก็เลยยังสับสนว่าความเป็นจริงกับความที่เขาคิดเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่สเนคสับสนอยู่ในช่วงของการฟื้นโคม่านะครับ ออสลอตเลยเล่าเรื่องราวที่มิลเลอร์เล่าให้ออสลอตฟังทั้งหมดดังนี้นะครับมิลเลอร์เล่าว่าตั้งแต่มิลเลอร์เริ่มรู้จักสเนคนะครับรู้จักตั้งแต่โคลัมเบียนะครับ เล่าไปถึงสเนค กับมิลเลอร์เนี่ย ร่วมธุรกิจโดยมิลเลอร์เป็นคนคิดว่าจะเอาความสามารถของด้านการสู้รบของสเนคมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรจนกลายเป็นธุรกิจกองกำลังทหารอิสระ MSF นั่นเอง แต่แล้วนะครับเมื่อดำเนิน กองกำลังทหารอิสระไปก็ยังขาดด้านเงินทุนแล้วก็ด้านทรัพยากรอะไรอีกมากมายนะครับจนมาถึงเหตุการณ์ภาค Peace Walker ที่ได้รับงานให้ไปคอสตาริกา งานนั้นได้ผลตอบแทนสูงแถมยังไม่พอ ผลตอบแทนยังได้ฐาน เป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเล อีกด้วยจนในที่สุดมิลเลอร์ก็รับที่จะรับงานนั้น กลายมาเป็น Mother Base ในที่สุดนะครับ กองกำลัง MSF ของ Snake และ Miller ก็ขยับขยายไปอย่างรวดเร็วเร็วจนประเทศต่างๆทั่วโลกต้องจับตามอง ตอนนั้นหลายประเทศจ้องจะทำลายกองกำลังของ Snake ครับแต่ก็มา เกิดเหตุที่ XOF ของ Cypher เนี่ยซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของ CIA เนี่ย คือจริงๆแล้วมันจะเป็นกองกำลังของ Cypher นะครับก็ มันเป็นกองกำลังของ Cypher ที่ขึ้นกับ CIA และเป็นของอเมริกาเนี่ยถ้าอธิบายนะครับ XOF เนี่ยใช้พาสและชิโกหรือว่าชิโกเนี่ยเป็นเหยื่อล่อให้สเนคออกจากฐานไปที่คิวบาไปช่วยพาสและชิโก จากนั้นก็แกล้งนะครับ XOF เนี่ยก็แกล้งทำเป็น IAEA ปลอมเพื่อที่จะเข้าไปตรวจนิวเคลียร์ที่ Mother Base แอบเอา C4 ระเบิด รีโมทเนี่ยไปติดที่ตามฐานต่างๆใน Mother Base ทำให้ Mother Base เนี่ยถูกระเบิดพร้อมกันและล่มสลายภายในเวลาไม่กี่นาที มิลเลอร์บอกว่าสิ่งที่เขาพลาดก็คือ เขานะครับไว้วางใจนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเกินไป คนที่ดูแลเรื่องการตรวจนิวเคลียร์ครั้งนี้ นั่นก็คือฮิวอี้คนที่มิลเลอร์สงสัยในที่สุดนะครับ หลังจากที่เกิดเหตุ Mother Base โดนถล่มกองกำลังของสเนกที่ตอนนั้นเนี่ยมีทหารหลายหลายคนหลายกลุ่มเนี่ยออกไปทำภารกิจทหารรับจ้างใช่ไหมบางส่วนก็เฝ้าที่ฐานบางส่วนก็ออกไปทำธุรกิจ หลัง Mother Base ล่มสลายเกิดเหตุการณ์โดนถล่มเนี่ยกองกำลังของสเนกที่ออกไปทำภารกิจทั้งหมดครับก็รีบกลับฐานทันทีครับทีแรกพวกเขากลับมาเห็นซากปรักหักพังกลางทะเลเนี่ย เขาก็ไม่เชื่อว่าซากที่เห็นนั้นเป็นซากของ Mother Base ครับ พวกเขาก็คอยเช็คแผนที่ซ้ำแล้วซ้ำอีกเขาสำรวจทะเลซ้ำแล้วซ้ำอีกเช็คพิกัดของ Mother Base ซ้ำแล้วซ้ำอีกจนในที่สุดเขาก็ยอมรับความจริงว่า Mother Base ของเขาล่มสลายไปแล้ว แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็ เข้าใจว่าสเนกเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ออกสลอดบอกว่าสเนกจริงๆแล้วก็ควรจะตายไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับ แต่ ก็รอดมาได้นะครับและสิ่งที่ไซเฟอร์ต้องการก็คงจะต้องการปลิดชีพสเนกตั้งแต่ตอนนั้นแหละนะครับคนส่วนใหญ่ทั้งโลกเนี่ยก็คิดว่าสเนกตายไปแล้ว หมอคนแรกที่รักษาสเนกนะครับเห็นสภาพสเนกตอนแรกเลยเนี่ยยังไม่เชื่อเลยว่าหมอกำลังดูคนเจ็บหรือว่าดู อะไรอยู่คือมันสภาพเละมากนะครับ แบบโอ้โหผมก็ คือถ้าใครได้ดูตอนบทนำเนี่ยจะรู้เหมือนกันว่าบาดแผลของสเนกคือทั่วร่างกายจริงๆที่แผ่นเอ็กซเรย์ที่หมอให้ดูนะครับ หลังผ่าตัด เรียบร้อยสเนกก็ถูกส่งตัวจากโรงพยาบาลแห่งแรกเนี่ย ถูกส่งตัวไปที่ไซปรัสนะครับโดยคนดูแลเรื่องการรักษาสเนกตั้งแต่แรกจนถึงการส่งตัวไปที่ไซปรัสเนี่ยก็คืออีวานะครับ ออสลอดยังเล่าต่อไปว่าสภาพของสเนกนะครับถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยไม่น่ารอดแน่นอนเหมือนกับ ถ้าเปรียบเลยนะครับสเนกก็ตรงดิ่งไปสู่ขุมนรกแล้ว แล้วก็ถูกฉุดดึงขึ้นมา Naked Snake คนเดิมนะครับได้ตายไปแล้วครับตอนนี้เหลือแค่ Venom Snake อสรพิษคนใหม่ที่เต็มไปด้วยพิษสงรอบด้าน โดยคำว่า Venom ที่เป็นฉายาของ Snake ใหม่เนี่ยแปลว่าพิษนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าภาคนี้เป็นฉายาใหม่ของ Snake นะครับ Venom Snake นะครับ จากนั้นนะครับออสลอตก็เอามือเทียมให้สเนกลองใส่สเนกก็บอกว่ายังรู้สึกเจ็บแปลบๆอยู่เลยที่ปลายนิ้วของมือเทียมนะครับพอใส่ที่มือเทียมไปที่ข้างซ้ายใช่ไหมครับ ก็ออสลอตก็ถามว่ารู้สึกอย่างไรบ้างสเนกบอกว่ายังรู้สึกแปลกๆที่ปลายนิ้วของมือเทียม ออสลอตบอกว่าอาการที่ว่านี้นะครับเขาเรียกว่า Phantom Pain Phantom Pain คืออาการที่สมองยังจำ แล้วก็รู้สึกถึงบาดแผลเก่าได้นะครับพูดง่ายๆว่าตอนนี้สเนคแขนซ้ายขาดก็จริงแต่ยังสามารถรู้สึกใส่แขนเทียมแล้วรู้สึก เจ็บแปลบที่ เหมือนมีไฟช็อตที่ปลายนิ้วของมือเทียมได้เนี่ยอาการที่สมองยังจำความรู้สึกเก่าๆของบาดแผลเก่าๆได้เนี่ยเขาเรียกว่า Phantom Pain และนี่เองที่มาเป็นชื่อภาคนะครับมันสะท้อนถึงบาดแผลเก่าที่ฝังลึกจากเหตุการณ์ 9 เดือนที่แล้วได้เป็นอย่างดีเลยครับนี่คือที่มาของภาค Phantom Pain เป็นอาการทางการแพทย์อย่างหนึ่งนะครับ Phantom Pain นะครับถือว่าเป็นผลอาการข้างเคียงอย่างหนึ่งของอาการโคม่าของสเนกก็ว่าได้นะครับ ผลข้างเคียงที่ 2 ของสเนกครับสเนกเนี่ยอาจจะสับสนระหว่างภาพจริงหรือภาพหลอน ความจริงกับจินตนาการนะครับยังแยกไม่ออกนะครับสลับไปสลับมาสิ่งที่ควรจะเห็นอาจจะไม่เห็นสิ่งที่ไม่ควรจะเห็นอาจจะเห็นเป็นต้นนี่คือผลข้างเคียงอีกอย่างของอาการโคม่าออสลอตก็ถามสเนกว่าเอ้ยแล้วเคยเห็นอาการที่ว่าไหมสลับภาพจริงภาพหลอนอะไรเงี้ยสเนกบอกคิดว่าเคยเห็นนะอันนี้ผมเดาว่าคงจะเป็นภาพที่สเนกเห็นในช่วงบทนำนะครับสเนกคงอาจจะคิดว่าเอ้ยบางอย่างที่เขาเห็นมันเป็นภาพหลอนหรือเปล่านะครับ นอกจากนี้นะครับออสลอตยังพูดถึงที่มาที่ไปของฉายาใหม่ของออสลอตเองคือชาลาชัสกา ตรงนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้แปลละเอียดเพราะว่าผมก็กลัวจะแปลผิดนะครับมันค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนนิดนึงนะครับแปลคร่าวๆก็ประมาณว่ามันเป็นคำสองคำครับมาจากคำว่าชาลัสกา นะครับกับคำว่าชาสกานะครับคำแรกชาลัสกาเนี่ยมาจากชื่อหน่วยอะไรสักอย่างของโซเวียตผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าพอ ออสลอต มาทำภารกิจกับพวกทหารโซเวียต ในอัฟกานิสถานสักระยะหนึ่งเนี่ยคนก็เริ่มเรียกออสลอตว่าชาลัสกานะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นผู้สอบสวนและก็ครูฝึกสอบสวนนักโทษนะครับ แล้วก็ด้วยกิตติศัพท์ที่เขาเป็นผู้ที่สอบสวนนักโทษและก็ทรมานนักโทษนี่เองนะครับ พวก กองโจรนะครับพวกกองโจรที่ต่อสู้กับโซเวียตเนี่ย ก็เริ่มเรียกออกสลอตว่าชาสกานะครับชาสกาเนี่ยเป็นชื่อของดาบ ของวีรบุรุษคนหนึ่งของพวกกองโจรงงไหมผมยังงงเลย ชาสกาเป็นชื่อของดาบของวีรบุรุษคนหนึ่งวีรบุรุษของพวกกองโจรนะครับของพวกกลุ่มมูจาฮิดินนะครับ ก็ จนคนเรียกไปไปมามาระหว่างสองคำเนี่ยชาสกากับชาลัสกาเนี่ยไปไปมามาจนผสมกันไปเป็นชาลาชาสกาชาลาชาสกาเป็น ฉายาใหม่ของออกสลอตนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ ออสลอตอธิบาย นอกจากนั้นนะครับยังมีการพูดถึง SALT 2 SALT 2 นะครับเป็นสนธิสัญญาที่อเมริกาและโซเวียตตกลงกันว่าจะครอบครองนิวเคลียร์อย่างจำกัด โดยการประชุม SALT 2 เนี่ยเริ่มตั้งแต่ภาค Peace Walker นะครับคือเสร็จสิ้นไปละที่ภาค Peace Walker แต่ในส่วนของรายละเอียดผมยังไม่กล้าแปลไปมากกว่านี้ รู้แค่ว่าสนธิสัญญา SALT เนี่ยคืออะไรนะครับเพราะกลัวจะแปลผิดเพี้ยนได้ ถ้าใครอยากจะแปลหรือว่าอยากจะรู้ด้วยตัวเองก็สามารถที่จะเปิดเทปดูได้นะครับ แต่สิ่งที่ น่าสนใจก็คือต่อจากนั้นนะครับออสลอตพูดถึงอดีต ตั้งแต่ออสลอตเจอสเน็กในภาคภารกิจ Snake Eater จนมาถึงตอนที่ออสลอต ซีโร่พาราเมดิกซีกีนอีวาบิ๊กบอสตั้งหน่วย ตั้งกลุ่มสิตั้งกลุ่ม The Patriot ด้วยกันนะครับ โดยจุดประสงค์ของกลุ่ม The Patriot ก็คือสานต่อเจตนารมณ์ของ The Boss ที่จะรวมโลกให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับ จนต่อมาเนี่ยกลุ่ม Patriot ที่นำโดย ซีโร่เนี่ยก็ทำการ cloning Big Boss ในตอนนั้นเนี่ยที่ Big Boss เกิดอาการโคม่าจากการไปรบที่เวียดนามนะครับ ก็ซีโร่สั่งให้พาราเมดิกหรือว่าดรคลาร์กเนี่ยทำการโคลนนิ่ง ในโครงการ Lex on Fan Terrible นะครับที่ cloning Big Boss เป็น Solid แล้วก็ Liquid แล้วก็ Solidus Snake นะครับจน Big Boss รู้ภายหลังก็ไม่พอใจนะครับตัดสินใจทิ้งนะครับอเมริกาทิ้งหน่วย Foxhound ที่เขาก่อตั้งทิ้งกลุ่ม Patriot ไม่เอาอะไรสักอย่างเลย ออกไปตั้งกองกำลัง MSF จาก กับมิลเลอร์นั่นเองนะครับ ต่อจากนั้นนะครับซีโร่ก็เริ่มกระหายอำนาจเกินไปจนอีวาก็ตัดสินใจออกจากกลุ่มออสลอตเองนะครับ ก็ยังติดต่อกับ The Patriot อยู่ แต่ว่าเป็นการร่วมติดต่อ The Patriot แบบมีเงื่อนไข เขาพูดแค่นี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าออสลอตตกลงออกมาหรือยังนะครับ แต่คิดว่าในนัยยะเนี่ยก็น่าจะออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าออสลอตเนี่ยทิ้งท้ายว่าเงินทุน Philosopher Legacy ทั้งหมดเนี่ยที่ออสลอตได้มาท้ายภาค Portable Ops เนี่ย เอาไปให้ ซีโร่หมดแล้วในตอนที่เริ่มต้นหน่วย The Patriot เนี่ยครับเขานึกว่าซีโร่เนี่ยจะเจตนาดีนะครับเขาก็เอาเงินทุนทั้งหมดไปให้ซีโร่หมดแล้วนะครับแล้วก็ออสลอตบอกว่าสุดท้ายแล้ว Patriot จริงๆก็เหลือแค่ซีโร่พาราเมดิกและก็ซิกินเท่านั้น นี่คือคำพูดที่ผมคิดว่าทำให้มองแล้วเนี่ยออสลอตน่าจะออกมาจากกลุ่ม The Patriot แล้วนะครับ ซีโร่นะครับสร้างกลุ่มไซเฟอร์ขึ้นมาไซเฟอร์เนี่ยเป็นกองกำลังหรือว่า เป็นหน่วยที่เกิดจากเครือข่ายข้อมูลนะครับที่มีเครือข่ายเชื่อมข้อมูลทั่วโลกมาอยู่ในกำมือนะครับผมคิดว่าซีโร่ใช้ประโยชน์จากเครือข่ายเนี่ยนะครับรวมถึงเงินทุน Philosopher ในกำมือเนี่ยเอามาสร้างกองกำลังไซเฟอร์หน่วยไซเฟอร์นะครับ ไอเครือข่ายที่เชื่อมต่อข้อมูลทั่วโลกเนี่ยอยากให้ทุกคนนึกถึงอินเทอร์เน็ตครับแต่มันในยุคนั้นนะอินเทอร์เน็ตยังไม่มีแต่มันเป็นต้นแบบของอินเทอร์เน็ตนะครับเขาเรียกว่า น่าจะเป็นเครือข่ายที่ซิกีนเขาพัฒนาอยู่เป็นเครือข่าย ARPA แล้วต่อไปเขาพัฒนาเป็น DARPA แล้วต่อไปเขาก็พัฒนาเป็นอินเทอร์เน็ตที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยนึกภาพตอนนั้นน่ะตอนนั้นในยุคที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรแล้วก็ในยุคที่สงครามเย็นที่เขาสู้กันด้วยข่าวสารสู้กันด้วยข่าวกรองใครรู้ข้อมูลคู่ต่อสู้มากกว่าเป็นฝ่ายได้เปรียบเนี่ย ในยุคนั้นถ้าเกิดใครที่มีข่าวสารอยู่ในมือมากที่สุด หรือว่าเยอะที่สุดเนี่ยก็จะ ได้เปรียบนะครับ และนึกสภาพว่าพูดง่ายๆว่า นึกสภาพว่าถ้าสมมุติว่าไซเฟอร์มีระบบที่คล้ายๆกับอินเทอร์เน็ตอยู่ในมือแต่เพียงผู้เดียวอ่ะ ท่านผู้ชมลองคิดดูว่ามันจะมีประโยชน์มหาศาลขนาดไหน ในขณะที่ทั่วโลกอื่นๆเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมี ระบบอะไรพวกนี้มากนัก ผมว่าตรงนี้แหละคือเป็นจุดแข็งสำคัญของไซเฟอร์ที่ทำให้ไซเฟอร์มี กองกำลังที่แข็งแกร่งขึ้นมานะครับ ซีโร่นะครับพยายามขจัดเสี้ยนหนามของเขานะครับหนึ่งในนั้นก็คือสเนกนะครับแต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ย ไอตัวซีโร่เองเนี่ยก็หายตัวไปนะครับน้อยคนจะได้ตัวเขาจริงๆ จะได้เจอตัวเขาจริงๆอ่ะน้อยน้อยมากนะครับ ก็จะมีพาสนะครับที่ได้เจอตัวเขาจริงๆนะครับตอนสเนกโคม่าเนี่ยครับไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับซีโร่หลุดออกมาเลยนะครับไม่มีรูปถ่ายไม่มีข้อมูลการบันทึกเทปสนทนาไม่มี ข่าวแม้กระทั่งข่าวลือของที่เกี่ยวกับซีโร่เนี่ยก็ไม่มีเลยออสลอตพยายามสืบทุกอย่างที่เกี่ยวกับซีโร่นะครับก็ไม่เจออะไรเลยนะครับ ไซเฟอร์นะครับที่ไม่มีซีโร่ควบคุมอยู่นี้นะครับ ก็ได้ขยายกองกำลังขยายอำนาจของตัวเองแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเปรียบเสมือนไซเฟอร์เป็นสัตว์ร้ายที่มีซีโร่เป็นกระดูกสันหลังครับ แม้ตอนนี้กระดูกสันหลังหรือว่าซีโร่ไม่มีนะครับ ไซเฟอร์สัตว์ร้ายเนี่ยก็สามารถที่จะปรับตัวและอยู่รอดได้แต่ว่าการปรับตัวนั้นนะครับเป็นการปรับตัวที่ทำให้ร่างกายเน่าเฟะอันนี้คือการเปรียบเปรยนะเปรียบไซเฟอร์เป็นสัตว์ร้ายเป็นสัตว์ร้ายที่ไม่มีซีโร่ไม่มีกระดูกสันหลังครับไอสัตว์ร้ายที่ว่าก็ปรับตัวให้ร่างกายเริ่มเน่าเฟะนะครับร่างกายที่เน่าเฟะก็มีเชื้อปรสิต แพร่ลามไปทั่วร่างนะครับไอเชื้อปรสิตเหล่านั้นน่ะก็คือพวกที่บุกโจมตีสเนกมาเธอร์เบส9 ปีก่อนรวมถึงที่โรงพยาบาลด้วยไอปรสิตที่ว่านี้ก็คือปรสิตของ ไซเฟอร์ที่ว่านี้ก็คือพวกหน่วยลับนะครับ พวกหน่วยลับของไซเฟอร์หน่วย XOF นั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่ออสลอตพูดถึงนะครับ ผมแปลแบบ ผมพยายามเรียบเรียงเป็นภาษาไทยโดยไม่รู้ว่าจะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตรงนี้ก็คือจบเรื่องราวที่สเนคคุยกับออสลอตบนเรือ เป็นเรื่องราวตลอด 9 ปีที่ผ่านมาว่ามันเกิดอะไรอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ต่อจากนี้ถึงจะเป็นเรื่องราวของ เหตุการณ์ในอัฟกานิสถานว่า มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้าง ผ่านมาตอนนี้ 20 กว่านาทีแล้วผมคงน่าจะหยุดคลิปนี้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อเพราะมันจะยาวเกินไปแล้วค่อยมาต่อเรื่องราวของอัฟกานิสถานว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างไรบ้างนะครับ จะได้เข้าใจในเรื่องของต้นเกมที่ผ่านมามากขึ้นนะครับสำหรับตอนนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอาใจแฟนๆ Metal Gear นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพบกันต่อไปคลิปหน้า สวัสดีครับ